คุก 5,000 ปี ทนายบุรีรัมย์เล่นใหญ่ ลั่นใครเซ็นเพิกถอนโฉนดเขากระโดง เจอกันที่ศาล สวัสดีครับผมวิวัฒน์ เราจะมาอัปเดตเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไป บทวิเคราะห์นำโดยท่านสสดรสุนัย และทีมงานช่อง Sunai TV Sunai Fanclub
สถานการณ์ข้อพิพาทที่ดินบริเวณเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ทวีความตึงเครียดขึ้นอีกครั้ง หลังทีมทนายความตัวแทนภาคประชาชนและเอกชนในจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งโต๊ะแถลงข่าว ตอบโต้กรมที่ดินและกระทรวงมหาดไทยอย่างดุเดือด พร้อมประกาศกร้าว หากมีการเพิกถอนโฉนดที่ดินของชาวบ้าน จะเดินหน้าฟ้องร้องดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ทั้งทางอาญาและทางแพ่ง โดยมีโทษจำคุกรวมกว่า 5,000 ปี ล่าสุดวันนี้ 8 สิงหาคม 2568 นายชนินทร์แก่นหิรัญ และนายกิติเทพ เทพหัสดิน ณ อยุธยา ในฐานะทนายความและตัวแทนผู้ได้รับผลกระทบ ได้ร่วมกันแถลงข่าวตอบโต้กรณีที่กระทรวงมหาดไทย โดยนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีคำสั่งให้กรมที่ดินดำเนินการเพิกถอนโฉนดที่ดินของประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว โดยอ้างอิงคำพิพากษาของศาลฎีกาว่าที่ดินเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย นายชนินทร์แก่นหิรัญทนายความได้ชี้แจงว่า แม้จะมีคำพิพากษาออกมา แต่สิทธิในที่ดินของประชาชนที่ได้ครอบครองมาโดยชอบด้วยกฎหมายยังคงอยู่ และการจะเพิกถอนโฉนดนั้นไม่สามารถทำได้โดยง่าย เนื่องจากชาวบ้านได้รับเอกสารสิทธิ์มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายในอดีต ที่สำคัญทีมทนายความได้ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่า หากกรมที่ดินและกระทรวงมหาดไทยยังคงเดินหน้าในกระบวนการเพิกถอนโฉนดที่ดินของราษฎรแม้แต่แปลงเดียว ทั้งฝ่ายตนจะดำเนินการฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในทันที ไม่ว่าจะเป็นอธิบดีกรมที่ดิน หรือเจ้าพนักงานที่ดินในจังหวัด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นายกิติเทพเทพหัสดิน ณ อยุธยาได้กล่าวเสริมว่า คดีนี้มีผู้เสียหายจำนวนมาก และหากต้องมีการฟ้องร้องจริง จะเป็นการฟ้องแบบรายบุคคลต่อเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งแต่ละคดีมีโทษจำคุก 10 ปี เมื่อรวมจำนวนผู้เสียหายทั้งหมดแล้ว โทษจำคุกอาจสูงถึง 5,000 ปี พร้อมยืนยันว่าจะมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งควบคู่ไปด้วย
กูจะเอาตอนนี้กูจะเพิกถอนวันที่2ให้เงินนอนไม่หลับเลยมึงลองเพิกถอนดูสิ995แปลงผมจะเป็นทนาย แล้วฟ้องให้ฟรีเอาแม่งเข้าคุก 5,000 กว่าปีเลย เอาไหมล่ะ อย่าลืมว่ากรรมหนึ่งนะ995แปลงกรรมหนึ่งไม่เกิน5 ปี 5 ปีเอาคูณ 4,400 คูณ 900ดูสิ5 9 45 5,000 กว่าปีมึงตายไปวิญญาณมึงก็ยังอยู่ในคุกก็บอกไว้เลยนะครับไม่มีอะไรจะ
ต่อมานายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วครับ โดยแสดงความมั่นใจในหลักฐานของภาครัฐ พร้อมกับติงท่าทีของฝั่งทนายความจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากที่ออกมาขู่จะฟ้องร้องเจ้าหน้าที่รัฐให้ติดคุกรวมกันถึง 5,000 ปี นายภูมิธรรมได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีดังกล่าวว่า ตนได้สั่งการให้ปลัดกระทรวงมหาดไทย และอธิบดีกรมที่ดินไปตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด และยืนยันว่าการดำเนินการของกระทรวงมหาดไทยนั้น เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ได้ตัดสินไปแล้ว นายภูมิธรรมย้ำว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยมีหลักฐานชัดเจน คือพระราชกฤษฎีกาที่มีแผนที่แนบท้าย ซึ่งแสดงขอบเขตที่ดินของการรถไฟยออย่างชัดเจน ดังนั้นการดำเนินการของภาครัฐจึงตั้งอยู่บนหลักฐานและข้อกฎหมายที่มีอยู่ ส่วนประเด็นที่ทีมทนายความฝั่งบุรีรัมย์ออกมาขู่จะฟ้องร้องดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐ จนมีโทษจำคุกรวมกันกว่า 5,000 ปีนั้น นายภูมิธรรมได้แสดงความคิดเห็นในเชิงตำหนิโดยกล่าวว่า อยากให้สุภาพหน่อย เพราะทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง และการข่มขู่ในลักษณะนี้ไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้อง ท่าทีของนายภูมิธรรมในครั้งนี้ถือเป็นการยืนยันจุดยืนของฝั่งรัฐบาลอย่างชัดเจนนะครับ ว่าจะเดินหน้าในเรื่องนี้ต่อไปโดยอาศัยหลักฐานที่มีอยู่ ขณะเดียวกันก็เป็นการส่งสัญญาณเตือนไปยังฝั่งผู้คัดค้านถึงท่าทีในการแสดงออก ซึ่งทำให้ต้องจับตาดูกันต่อไปว่า สถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ถือเป็นการตอบโต้อย่างรุนแรงจากฝั่งประชาชนสายสีน้ำเงินในพื้นที่ และทำให้ข้อพิพาทที่ดินเขากระโดง กลับมาเป็นที่จับตาของสังคมอีกครั้ง คงต้องติดตามกันต่อไปว่าทางกระทรวงมหาดไทยจะดำเนินการอย่างไรต่อไป และบทสรุปของอภิมหากาพย์ฟอร์มยักษ์ที่ดินผืนนี้จะลงเอยอย่างไร
โดยชอบเนี่ย มันจะมีแนวทางเยียวยาอะไรก็ได้ป่ะฮะเรื่องเขากระโดงอะครับ
ก็เดี๋ยวต้องขอดูเพราะว่าผู้มีอำนาจหน้าที่เขาต้องทำการนะครับ เพราะว่าเท่าที่ฟังเมื่อวานก็มีแต่บริษัทนิติบุคคลเนี่ยยังไม่เห็นประชาชนเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ว่าไปตามเนื้อนะครับ ท่านคิดว่าท่านเสียหายก็ว่าไป เพราะว่าเรื่องนี้ ก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่ามันเป็นที่ของหลวงตั้งแต่เริ่มต้น
ครับนี่
รัชกาลที่ 5 ท่านเลยจะมอบให้กับกองการรถไฟ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญกฤษฎีกาที่ออกมารับอันนี้ออกมาสมัยรัชกาลที่ 6นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สองอันนี้ที่เริ่มต้นเนี่ยจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ พระเจ้าอยู่หัวมอบหมายนะครับพระราชทานให้กับการรถไฟ เพราะฉะนั้นมันเป็นที่ของการรถไฟชัดเจนตั้งแต่ต้น ถ้างั้นก็ต้องมาพิสูจน์ว่าอะไรคือสิ่งที่มาเปลี่ยนแปลงนะครับพระราชประสงค์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะมายืนยันก็ต้องมาตรวจนะว่าโฉนดของท่านมีความถูกต้องหรือไม่นะครับ ขณะนี้เนี่ยตามคำสั่งเนี่ยเดี๋ยวการรถไฟก็จะต้องดำเนินการนะครับในการแจ้งความแล้วก็พิจารณาเป็นรายๆไปสำหรับกรณีที่เกิดพบว่ากฎหมาย เขาซื้อมาโดยชอบหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะเราไม่ได้กลั่นแกล้งใคร
เขาอ้างว่ารถไฟไม่ได้มีแผนที่แนบท้ายเวนคืนนะมันเลย
ก็ไม่จริงก็ว่าไปว่ากันตามนั้นนะครับก็จริงไม่จริงไปว่าตามนั้นแล้วรถไฟเขายืนยันว่าเขามีแผนที่แนบท้ายมาตลอด
ครับ
แล้วพระราชประสงค์เนี่ยมันจะต้องเอาอะไรมายืนยันก็ชัดเจนแล้วว่าการที่จะมีส่วนที่แตกต่างกันไปบ้างก็อยู่ตามขอบ
ครับ
ชายขอบเพราะนั้นพื้นที่ตรงกลางทั้งหมดมันก็เป็นพื้นที่ที่ผิดพระราชประสงค์
ครับครับรัฐมนตรีครับ
ตรงกลางนี่มันมีประชา
ผมว่าให้ไปอยู่กับกระบวนการ
ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการข่าวของเรา ผมวิวัฒน์ สสดรสุนัย และทีมงาน ตั้งใจและมุ่งมั่นเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Sunai TV ช่อง Sunai Fanclub เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ